คนที่จะว่าครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมาโปรโมทกิจกรรมใหม่ทางร้านของฟุยุเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ชวนเพื่อนๆนะครับมาได้เล่นตัวฮีโร่ที่มี skin ของจูจูสึไคเซ็นนะครับ พวกไบรอนเทลทูเลนนะครับ ส่วนกติกาผมขออธิบายคร่าวๆเป็นการที่เราเล่นตัวพวกนี้นะครับมา 1-5 กับบอทนะครับ ซึ่งเราก็แค่ต้องจบเกมให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองครับทุกคน แล้วก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับพวก figure ต่างๆของจูจูสึไคเซ็นนะครับแล้วก็ skin ทูเลนโกโจซาโตรุแล้วก็มีทั้งคูปองแล้วก็ส่วนลดอีกมากมายครับจากทางร้านของฟูยุเนี่ยครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเล่นกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับก็สามารถทักเข้าไปใน Line หรือว่า ช่องทางต่างๆของ ร้านได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้อยู่ใต้ description นะครับก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของผม ส่วนสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ คลิปนะครับตั้งแต่ หน้าสร้างห้องกับบอททั้ง 5 ตัวเลยนะครับจนจบเกมถึง หน้าสรุปผลคะแนนนะครับ ก็ เอาไป ใส่ไว้ใน Google Form นะครับทุกคนก็จะอยู่ใต้คลิปนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่รู้นะครับก็ทำตามผมได้ ในคลิปนี้เลยครับ แล้วก็ ตีกับบอทไปเรื่อยๆครับ รีบจบเกมให้ได้ไวที่สุดจะทำไงก็ได้ครับไม่ จำกัดนะ มีเทลไบรอน ทูเลนเนี่ยครับก็ อยากเล่นตัวอะไรก็เล่นไปนะครับเอาให้ไวที่สุดเนี่ย ในตัวอย่างนี้ผมก็เล่นเป็นไบรอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนจบเกมแล้วก็ไปกรอกพวกข้อมูลต่างๆดีกว่าครับ ตีป้อมไปครับจบเกมให้ไวที่สุดนะ พอจบนะครับก็อย่าเพิ่งหยุดอ่านหน้าจอนะ เอาให้ถึงหน้าสรุปผลคะแนนนะครับ จะได้ไม่ต้องมาทำคลิปใหม่นะครับทุกคน ประมาณนี้ครับแล้วก็ค่อยกดหยุดอ่านหน้าจอนะเดี๋ยวมาดูวิธีการกรอกดีกว่า พอเข้ามาในตัวเว็บนี้ครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ นี่ครับก็จะมีพวกรายละเอียดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับกติกานะครับก็ถ้าอยากจะ อ่านเอาก็ไปอ่านเอาเองนะครับ อันนี้ก็เป็น เจอช่องฟูยุจากไหนเนี่ยครับ กดตามผมก็ได้นะครับสตรีมเมอร์นะ นี่ก็เป็น figure จูจูสึไคเซ็นครับผมกดเป็นสุโคนะไปนะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับของเราเนี่ยครับ ก็เลือกอะไรก็ได้นะ ผมกดเป็น Line นะครับก็ ใส่ ID Line ไปครับแต่ว่า อันนี้ผมเขียนว่า HYUZU เขาก็น่าจะรู้แล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่คลิปครับทุกคน ก็เรียกแล้วก็กดใส่ไปครับ ถ้าเน็ตเราเร็วหน่อย นะครับ ก็จะเสร็จไวนิดนึง อันนี้ผมช้าไง ก็เป็นว่าถ้าใครโหลดเสร็จเนี่ยครับก็กดส่งด้านล่างเลยเห็นไหม นั่นนะครับปุ่มส้มๆอ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แล้วก็ รอ รับข้อความเลยนะครับ ถ้าคุณจบเกมได้ไวนะครับ <laughs> หรือได้รับรางวัลนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ สวัสดีครับ